ตอนนี้เรากลับไปห้องแต่งตัวเหมือนเดิมเนาะ
พี่อันนั้นอะไรนะ มองหน่อยได้ไหม
แล้วเหรอ เออ เราต้องอยู่ตรงไหน พี่สายอ๋อมี เอาไว้สองอันมาเลย คนเยอะมากเลยครับตอนนี้เข้าไม่ได้เลย
พีพีด้วยสิ
ผู้ชายไง
ไม่ว่าผู้ชายและผู้หญิงด้วยกันเอาใหม่ครั้งแรกน้องก้าวครั้งที่สองน้องพีพีแต่ครั้งที่สามก็จะไม่ขึ้นมานี่เชิญพี่เต๋อแล้วก็ลงไปเจอมาแล้วนะคะพี่เต๋อเกี่ยวอะไร แย่เล่นเอาใหม่ค่ะเอาใหม่นะขอเชิญน้อง ขอเชิญน้อง ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะทั้งสองท่านด้วยค่ะ คุณเป็นทองสว่างนะคะน้องก้าวนพเก้าเดชะพนคุณค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คือแบบ
ก็ใครอยากกินรับรสความอร่อย จากกระเทยทำ แซ่บๆแบบนี้
เอาอีกฉันชอบ
ก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บๆที่ไม่ต้องใส่พริกเพราะว่าแซ่บจากกระเทยเรียบร้อยเพราะกระเทยแซ่บมากก็นี่เลยค่ะ
เนี่ยแล้วสนีพูดอยู่คนเดียวเลยผู้ชายไม่พูดเลย
ก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยบายเจแมน
ผู้ชายเขากินไง
เธออยากไปพูดที่บ้านฉันใช่ไหมล่ะ
โอเคอ่ะขอบคุณเจ๊แมนหน่อยครับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มาถ่ายรูปสวยๆกันหน่อยหนึ่งรูปมา อ่ะแจม อ่ะเปิดน้องเออไหมโอเค
ไหมคะ
ได้ครับ พี่แม่ถือเป็นกล่องก็ได้เออพี่แม่ถือเป็นกล่องดีกว่า โอเคเก่งมากลูกเก่งมาก พี่เฟิร์นเตรียม Slurpee เรียบร้อย
สวัสดีครับ
เตรียม Slurpee
สุขลักษณะอนามัยเลิศมากค่ะ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกค่ะ
ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว
อ่ะมาลูก
ติดค่ะ
พี่ก้าวพี่ก้าวถอยมานิดนึงลูก
แต่ก็ติดไม่ได้
ประมาณนั้นอาจจะได้เพิ่มนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวประมาณนั้น มา ได้เลยจ้ะ มาลูกมา2 3 1 2 3เอกของวิดีโอโกโม่เลยได้ไหมใส่โกโม่หน่อยครับวิดีโอนะ1 2 3ใส่ออกมาทุกคนแบบเจแมนลงดูกล้องดูเมนูได้ดูที่โชว์ก็ได้ดูต้องไป4 3 2 1เลย1 2 3ปั๊บของกล้องโซเชียลหนึ่งครับ ไปเตรียม Slurpee ต่อนะคะ
แฟนที่น่ารักทุกคนค่ะก็รู้สึกอบอุ่นบรรยากาศนอกจากอิ่มเอมแล้วก็อบอุ่นด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะครบรอบ 20 ปีรายการเปรี้ยวปากแล้วเคยดูรายการเปรี้ยวปากไหมแล้วเราเนี่ยเป็นแฟนคลับหรือเปล่า
นั่นแน่
อะไรนะ
เคยดูรายการเปรี้ยวปากหรือเปล่า
เคยดูฮะผมไปบ่อยมาก
พี่นะคะเป็นไงบ้าง
แล้วพี่พีอ่ะ
พี่ก็ดูเพราะว่าช่วงเช้าค่ะคือแบบบางทีตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเราก็หิว
เขินนะเนี่ย เราเขินอ่ะคนเยอะมาก
อ๋อหลุดเฟรม
อ๋ออวยพรกดบัตรหน่อยแฟนคอนใช่ไหมครับ แล้วผมก็ขอให้ทุกคนที่อยากจะไปนะครับผม ได้กด ได้แล้วก็ กดได้แล้วก็เลือกที่นั่งที่ถูกใจ ครับผมให้ได้ที่นั่งที่ถูกใจด้วย มุมแบบใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรฮะมองเห็น เดี๋ยวเอาแว่นโอเปร่าไปด้วย
พอมาหาลูกด้วย
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
รับหมดกับน้องก่อนก็ได้ลูกอ่ะเดี๋ยวเรากันคนตรงนี้นิดนึงนะ
อย่าลืม
ขอกันคนข้างหลัง
กันคนหน่อย
อันนี้ของเก้าเดี๋ยวให้ถือให้ก่อนจะได้ถ่ายก่อน
ซื้อไปแล้วว่าโอเค เนี่ยเอาให้ทีมก็ได้ครับ
ชาไทยกับ
แสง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 
ใครอยากทานอะไร
เออเอาให้เอา อันนี้ก็ได้
เปิดมาปั๊บเดี๋ยวพี่สาวเขาไปพูดให้หนูเลยหันกลับมานี่อีกหนึ่งร้านขอเป็นพี่เก้าเปิดกันหนึ่งทีพี่เก้า อีกหนึ่งร้านร้านชา เป็นชาของชาใต้ เป็นชาไทยจาก
ไทย
ที่ไทยที่ไทยที่
อีกหนึ่งร้านดัง
วันนี้เรามางานเปรี้ยวปากเฟสติวัลนี่ครับ นี่ครับ ต่อไป
โอเคนี้เป็นวัว ชาไทย นั่นแหละต้องขออนุญาต
แปด
ฝากด้วยนะครับมาโอเค เปิดมา กล้องนี้เหมือนเดิมลูก ขออนุญาตนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับรับเลย ลูกสาว ต้องรับเลยนะจะปิดนะ4 3 2มาเลย เย้
และนี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะที่พลาดไม่ได้เลยชื่อว่าร้านไทยไทยนะครับผม ครับ
อยากรู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างคะมีชาไทย
อ่า
โอ้หลากหลายมาก
อ่ะแก้วนี้อะไรถามหน่อยแก้วนี้
นี่
อันนี้คืออะไรคะเป็น
ลองชิม
มะม่วงครีมชีส
ชีสของพี่ก้าวเป็น เรามาชิมกันไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ก้าวหัน
เพราะติดงานกันหรือเปล่า
4 3 2ไป
งั้นช่วยให้พี่สาว ว่าปกติเนี่ยร้านอยู่ที่ไหนบ้างขายยังไงบ้าง
สาขาอยู่หาดใหญ่ค่ะเป็นร้านแรก
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
มาทานกันได้นะคะ
ได้พี่เจษขอจบอีกทีหันไปขอบคุณค่ะหันมาคุณแก้
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับผม กับวันที่กลับจากอุบลอ่ะผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอย่างรอบที่แล้วอ่ะผมมีแบบว่าเหมือนคล้ายๆเหตุการณ์แบบไฟมันเลื่อนอะไรเงี้ยพอเวลาไปทำงานต่างจังหวัดอ่ะไฟก็จะมีน้อยก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นเหมือนกันครับว่าจะมีไฟแบบว่าได้กลับก่อนไหม หรือว่าต้องกลับแบบรอบที่แล้ว ถ้ากลับแบบรอบที่แล้วก็ ฝากพีพีครับ
อยู่เอ็มสเฟียร์ค่ะอยู่เอ็มสเฟียร์ค่ะ ก็ถ้ากลับไม่ทันก็อาจจะดูออนไลน์ค่ะ
ผมก็ดูบนรถเลย
ใช่ ฝากทุกคนแฮชแท็กพรชีวันด้วยนะคะสำหรับ EP แรก
ฝากด้วยนะครับ หลักล้าน อะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่ก้าวเต้นฮิปฮอปโชว์ค่ะ
ได้หลักล้าน แย่งน้องพูดไม่ทันเลยจะให้น้องร้องเพลงให้ฟัง
หนูร้องแล้วพี่ก้าวเต้นฮิปฮอป
ได้